สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ ไม่ต้องรอนานนะคะ อัดคลิปวันนี้นะคะ จะปล่อยวันไหนวะที <laughs> อัดคลิปหลังหวยออกเลยนะคะ อัดคลิปหลังหวยออกแล้วจะปล่อยวันไหนนะคะ ค่อยว่ากันนะคะ ทุกคนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ FC นะคะ แม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ พี่ป้าน้าอาเนาะ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ หมานเฮงปังกันทุกคนเลยเด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งใดไปตัวใดหยิบจับตัวไหนนะคะ ก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเข้ามาในบัญชีกันทุกคนเนาะ ปักหลักนะคะ 10 ล่างของเรานะคะ ทุกคนนะคะ 11 งวดหลุด 1 งวดนะคะ ถ้ารวมงวดนี้ด้วยที่เข้าก็เป็น 12 งวดแล้วนะคะ จึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็เดินอยู่ 2 ตำแหน่งนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่างวดหน้ามันจะกระเดิดไปตำแหน่งไหนแล้ว เราก็จะนี่นะคะ สองสูตรนี้นะคะ ประกบคู่กันนะคะ เห็นบอกมันชน 012 เนาะล่างนะคะ ชน 012 เออมาจริง เฮ้ย มันออก 31 นะคะ นี่ประกบคู่กันนะคะ 3113 นะคะ เราก็จะเอาสองชุดนะคะ ชุดเด่นล่าง แล้วก็ชุดปักหลัก 10 ล่างนะคะ ไปประกบคู่กันนะคะ ทุกคน ไปประกบคู่กัน อ่ะ ลองดูเด้อ แอดก็ทำตามสูตรของแอดนะคะ แล้วเราก็จะมีแต้มล่างนะคะ มีแต้มล่างให้นะคะ มีแต้มล่างก็เหมือนที่บอกเนี่ยแหละค่ะ เอาไปประกบอย่างเงี้ยนะคะ เอาไปประกบ โอ้เนาะ หลักร้อยนะคะ เขาเต็มๆเลย หลักร้อยก็เดินอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะคะ หลักร้อยอันนี้เป็นหน่วยบนนะคะ นี่นะคะ เราจะเอามาประกบคู่กันแบบนี้นะคะ 10 ล่างแล้วก็เด่นล่างนะคะ ทั้งสองสูตรนี้ก็เข้า 31 ตรงๆนะคะ ชุด 10 คู่นะคะ นี่คือชุด 10 คู่เนาะ แอดคัดจากตรงนี้นะคะ คัดจากตรงนี้แล้วก็มาตัวเน้นนะคะ แต่ตัวเน้นไม่ได้นะคะ แอดเน้น 08 1838 นะคะ มันออก 31 จะเป็นเหตุบาปอีซอยนักนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะ สู้กันต่อค่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลเวอะหวะบ้างเป็นธรรมดา ว่าซั่น FC ว่าเนาะ สู้ๆค่ะทุกคนนะคะ เอาให้ปังค่ะ เอาให้มันได้ค่ะ สู้กันไปนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคน แนวทางงวดนี้นะคะ แอดจะให้ตัวไหนนะคะ ปักหลัก 10 ล่างนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปประกบคู่นะคะ เราจะมีแต้มล่างด้วยนะคะ จะมีแต้มล่างแล้วก็จะมีดับล่างนะคะ ซึ่งแอดยังไม่ได้ทำเนาะ รอรับชมรับฟังนะคะ ยังไงทำไว้แน่นอนนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แต่มันมาติดตรงที่ว่าลาวพัฒนาก็มีด้วยนะคะ มันออกพร้อมกันนะคะ ออกไม่ชนกันก็บ่น ออกชนกันก็บ่นนะคะ ทุกคน ออกชนกันกับบน บ่ชนกันกับบนนะคะ อ่ะ เรามาดูสถิติกันนะคะ มาดูสถิติกันก่อนนะคะ เพื่อที่ทุกท่านนะคะ จะได้เห็นนะคะ ตำแหน่งของมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ มาดูสถิตินะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ช่วงนี้ว่ามันเดินตัวไหนนะคะ หลักสิบนะคะ มันเด่นทุกตัวนั่นแหละค่ะที่แอดให้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะเดินตอนช่วงจังหวะไหนนะคะ ช่วงจังหวะไหนของตัวเลขนะคะ ให้เบิ่งอันนี้ก่อนเลยนะคะ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างทุกคนนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ หลัก 10 ล่างนะคะ ปักหลัก 10 ล่างเนาะ 12 งวดนะคะ หลุด 1 งวดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 8 นะคะ ให้ไปที่ 9 ให้ไปที่ 0 ให้ไปที่ 1 ให้ไปที่ 2 ค่ะ 89012 นะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ 89012 ห่วย มันสิมาแนวใด มีตัวไหนชนกันบ้างนะคะ แอดยังไม่ได้ทำนะคะ รอดูตัวตอนประกบคู่นะคะ เดี๋ยวประกบให้ค่ะ จะประกบคู่ให้เลยนะคะ เพื่อที่ FC นะคะ จะได้ดูกันเป็นแนวทางเนาะ หลายๆ ท่านนะคะ รีบเคลียร์ <laughs> รีบอันนี้ไว้นะคะ เผื่อได้รางวัลนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ผู้ใดได้ก็ดีใจนำ ผู้ใดพลาดแอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ย เวียนหัว อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ สถิตินะคะ ทุกคน สตินะคะ มันจะมีสติให้ด้วยนะคะ หวยออกวันอังคารนะคะ แอดรู้สึกนะคะ วันอังคาร หวยวันอังคารก็สิมีศูนย์ตัวค่ะ มีศูนย์มีหกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันอังคารนี่แอดจำได้นะคะ วันอังคารนี่วันเกิดแอดนะคะ วันอังคารมันเป็นวันเกิดแอด แอดจำได้ มันมักมีหกมีศูนย์นะคะ ส่วนมากนะคะ ข้อยจำได้ขึ้นใจโลดวันอังคารนะคะ ถือว่านานแล้วนะคะ หวยไม่ออกวันอังคารนะคะ งวดวันที่ 16 นะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะ ตำไทยนะคะ ปักหลักหน่วย 10 เอ้ย หลัก 10 ล่างนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเราจะให้ 5 ตัวนะคะ 59012 นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่นะคะ 89012 หามาแต่ไสเลยเฮ้ย 89012 ค่ะทุกคน นี่นะคะ มันจะมาตัวไหนนะคะ หรือจะเป็น 2 มานะคะ หรือมันจะกระโดดมาตรงนี้เลย หรือว่าตำแหน่ง 1 ยังจะเดินอีกนะคะ นี่ตำแหน่งที่มันเดินนะคะ เราทำสถิติให้ดูนะคะ FC จะได้รู้นะคะ ว่ามันมาตำแหน่งไหนนะคะ 1 หรือ 2 นะคะ เดาใจไม่ถูกเลยนะคะ หรือมันจะกระโดดมา 3 นะคะ หรือจะกระโดดไปข้ามเลย 8 9 นะคะ แต่หลัก 8 นี่ก็ถือว่าน้อยนะคะ มันมาแค่ครั้งเดียวเองนะคะ 12 งวดนะคะ 12 งวดมาแค่งวดเดียวเองนะคะ ใครไปตัวนี้ตายเลยนะคะ พออันนี้นะคะ เข้า อันนี้กอดคอกันมาเองเนาะ นี่ 78 นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ อันนี้สีจึ้งมากเลยนะคะ รู้อย่างนี้ทำเม็ดเดียวตรงนี้ดีกว่าเนาะ <laughs> อันนี้นะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าตำแหน่ง 8 นี่ไม่น่าลุ้นหรือเปล่านะคะ โอ้ย แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นนะคะ มันอาจจะหลอยมาก็ได้ มันอยู่ที่ว่ามันจะมาจังหวะไหนแค่นั้นค่ะ ให้ FC แคปซะก่อน FC ว่าเซาเว้ากันในแอดว่าซั่น มันมีตัวหนังสือบังบ่คะ เราปิดไม่ได้บ่คะ ของแอดคือบ่เห็น เราปิดได้ไหมคะ ลองดู จบคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวกินน้ำนะคะ จบคลิปนี้แอดขออนุญาตนะคะ ไปสันข้าวแล้วค่ะ หิวค่ะ อัดคลิปไว้ให้ FC นะคะ อัดคลิปไว้ให้ FC ได้ดูเป็นแนวทางนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปเก็งกันค่ะ ทุกคน คลิปต่อคลิปเลยนะคะ แอดก็จะทำคลิปต่อคลิปนะคะ เราจะไม่มีการคิดอะไรให้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราคิดไว้แล้วนะคะ เราคิดไว้แล้วไม่พอ เรายังเขียนไว้อีกนะคะ เพราะว่าสติปัญญาแอดนั้น แอดเป็นคนสมาธิสั้นนะคะ เป็นคนสมาธิสั้นบางทีนะคะ โอ้ พูดไปด้วยเขียนไปด้วย ถ้าน้อยๆตัวอย่างเงี้ยโอเคนะคะ แต่ว่าถ้าแบบให้มาทำทรงทำสูตรให้ คือสินั่งเอ๋ออยู่นะคะเนาะ นั่งเอ๋อเบิ่งอยู่นะคะ เวลาทำสูตรนะคะ แอดจะชอบนั่งคิดคนเดียวนะคะ แบบอันนี้ ถ้าแบบคิดไปด้วยพูดไปด้วยนะคะ ตายข่อย ให้เลขผิดค่ะ ขนาดแบบว่าแค่อันนี้อย่างเดียวนะคะ ยังเขียนผิด <laughs> ขนาดเขียนอย่างเดียวยังเขียนผิดนะคะ นับภาษายังเว้าไปนำเขียนไปนำเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แคปเอาเลยบ่ แคปเอาเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจนะคะ ทำแนวทางปังๆนะคะ ออกมาให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะคะ สากกะเบือยันเรือรบ เดี๋ยวแอดไปเอาแนวทางมาให้ชมค่ะ จะได้ไปเอาแนวทางมาให้ FC ชมนะคะ เดี๋ยวสูตรร้านสูตรอาจารย์ปัญญาอะไรก็ทยอยลงนะคะ ทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เราจะเคลียร์ล่างให้ก่อนนะคะ โอ้ เหลือดับ เหลือแต้ม เหลืออันนี้อีก คือหลายอันแท้จ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ โชคดีเด้อจ้ะ เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะ วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ เหลืออีกหลายวันนะคะ หวยเพิ่งออกเนาะ ลาไปก่อน โชคดีจ้า สวัสดีจ้า